สวัสดีครับ เจอกันเช้าวันที่ สาม สิงหาครับ เรามีนัดกันที่ด่านซ้ายครับวันนี้ ตอนนี้เรารวมพลกันที่ปตทชุมแพครับผม ทีมงานเติมโหลดเสบียง เติมกาแฟ เติมข้าวกันครับ
ผมชาเชิงเซาครับ
ครับดูครับ มามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ยังไหมเที่ยวเบอร์อะไร ห้าครับเอห้าครับ
เราไปแล้วสิบไปแล้วมั้ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จเรยนต์ขอนแก่นครับ มาด้วยจี๊ปครับจี๊ปครับ
ยินดีต้อนรับครับยินดีมากๆที่คุณเอฟมาร่วมกลุ่มทริปด้วยกันครับผมเฮฮาออฟโรดยินดีต้อนรับครับ
ผมก็ฝากเนื้อฝากตัวนะฮะกับชาวพี่น้องเฮฮาออฟโรดด้วย
ครับยินดีครับด้วยความยินดีครับสนุกด้วยกันครับผม
ได้ฮะเดี๋ยวจะดูว่าเฮฮาขนาดไหน
เฮฮาแน่นอน
เฮฮาแน่
ชื่อกลุ่มก็เฮฮาอยู่แล้วครับ
อาหารเช้านี้เลยเฮฮาขนาดนี้
ครับครับครับ
ครับอันนี้อะไรครับพี่อันนี้อะไรฮะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์
ครับเมียด่ายังมาอยู่ครับกลุ่มนี้
ด่ายังมาอยู่
อ๋อด่ายังไงก็มาด่าไปเถอะถ้าไม่ขี้เกียจอ่ะ
อ่านะฮะปล่อยให้ด่าไป
ไปด่าไปแต่มาเหมือนเดิม
แล้วก็มีเสื้อด้วย
ใช่ครับ
แบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ใส่แล้วหล่อครับเสื้อตัวนี้ใส่แล้วหล่อครับ
ดูดูประธานกลุ่มซะก่อนหล่อขนาดไหน
รอจะรอรอไม่เสร็จประธาน
โอ้ แอล เอ ครับร้อยเอ็ดครับอยากสนุกไปกับเฮฮานะครับ
สาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะบอกว่าถ้าคิดถึงรถแต่งหล่อๆเท่ๆต้องคิดถึง
ที เจ เอ็ม ครับ
เย้
แอลเลย
ใต้แสงดาวรวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวนั่งล้อมวงกินเหล้าพาพวกเราร่วมเฮฮา
จากอุดรครับผม วันนี้เราจะไปเมืองเลยครับด่านซ้ายทำบุญครับ
จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล ไม่มีวันเรมั่นคงอุดมการณ์สังคมดีมีน้ำใจให้แก่กันมิตรภาพมีให้กันตลอดกาลมีเพื่อนดี เคียงข้างทุกเส้นทางไม่ยากเกิน จึงยากดีมีจนไม่สำคัญเพียงร่วมใจผูกพันเรื่องอื่นนั้นช่างปะไร มีมากน้อยคอยแบ่งปันน้ำใจปณิธานตั้งไว้ในทุกๆเส้นทางค่ำลงแล้วตะวันตกดินอาหารมีพอได้กินเหล้าสุราพอได้เมา
ออฟโรดฮักแพงแบ่งปันปีสาม โรงเรียน บ้านพึ่ง ยางยาวด่านซ้ายเมืองเลย
รวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวรวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวนั่งล้อมวงกินเหล้า
เดี๋ยวเจอกันครับ
พาพวกเรารวมเฮฮา เครื่องยนต์ไม่เคยแบ่งชนชั้นใจถึงใจให้กันไม่ครันคลามทางไกล ผู้จะสูงทางจะชันไม่หวั่นไหวมือจับพวงมาลัยไปบุกเบิกแบ่งปันบุกตะลุยไปกับรถคู่ใจมีทั้งหญิงและชายทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเยาว์สี่คูณสี่ลุยป่าฝ่าภูเขาไม่เคยมีความเหงามาพวกเราร่วมเฮฮาเฮฮา ออฟโรดฮาเฮ จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล ไม่มีรวนเรมั่นคงอุดมการณ์สังคมดีมีน้ำใจให้แก่กันมิตรภาพมีให้กันตลอดกาลมีเพื่อนดีเคียงข้างทุกเส้นทางไม่ยากเกินถึงยากดีจนไม่สำคัญเพียงร่วมใจผูกพันเรื่องอื่นนั้นช่างปะไรมีมากน้อยคอยแบ่งปันน้ำใจปณิธานตั้งไว้ในทุกๆเส้นทางค่ำลงแล้วตะวันตกดินอาหารมีพอได้กินเหล้าสุราพอได้เมา รวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวรวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวนั่งล้อมวงกินเหล้าพาพวกเราร่วมเฮฮา เฮฮา ออฟโรดฮาเฮ จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล จากภูผาฝ่าไปถึงทะเล ไม่มีวันเรมั่นคงอุดมการณ์สังคมดีมีน้ำใจให้แก่กันมิตรภาพมีให้กันตลอดกาลมีเพื่อนดีเคียงข้างทุกเส้นทางไม่ยากเกิน ถึงยากดีมีจนไม่สำคัญเพียงร่วมใจผูกพันเรื่องอื่นนั้นช่างปะไร มีมากน้อยคอยแบ่งปันน้ำใจปณิธานตั้งไว้ในทุกๆเส้นทางค่ำลงแล้วตะวันตกดินอาหารมีพอได้กินเหล้าสุราพอได้เมา รวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาว รวมหมู่มิตรสหายใต้แสงดาวนั่งล้อมวงกินเหล้า พาพวกเรารวมเฮฮา